はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Cuisineer แมวน้อยนักล่าอาหารกรูเม่นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงระบบวันของเกมเกมนี้กันนะครับ ถ้าหากว่าเป็นโลกเราแบบตามปกติเนี่ย ก็คือจะเป็นวันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์กันใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับเกมเกมนี้นั้นจะไม่ได้ใช่ระบบวันแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะใช้เป็นเรื่องเกี่ยวกับรสชาติแทนนะครับอ่ะมาดูที่ส่วนของปฏิทิน อ่ะและนี่ก็จะเป็นปฏิทินอ่าของเกมเกมนี้นะครับ จะเห็นว่าในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่ เจ็ด วัน แต่มันจะเป็นแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่ละวันนั้นก็จะแทนที่ชื่อด้วยรสชาติที่แตกต่างกันไปทั้ง ห้ารสด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจากวัน sweet ก็คือจะเป็นวันหวาน ถัดมาก็คือจะเป็นวัน salt เป็นวันเปรี้ยว ต่อมาก็จะเป็นวันอูมามิเป็นวันอร่อยเป็นวันนัวประมาณนี้ ถัดมาก็คือจะเป็น salty เป็นวันเค็ม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น bitter เป็นวันขมนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์บอกกันอยู่ด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าจะเช็คว่าตอนเนี้ยเป็นวันอะไรนั้นก็คือเช็คที่ด้านขวาตรงนี้กันได้นะครับ จะเห็นว่าด้านขวาตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปขวดเกลือ ก็คือวันนี้เป็นวัน salty เป็นวันเค็มนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นโหลวันของเกมเกมนี้ในแต่ละสัปดาห์กันไป เริ่มจากวันหวานเปรี้ยว วันอร่อย วันเค็ม แล้วก็วันขมนั่นเองนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะมีผลต่อวันปิดร้านของแต่ละร้านกันด้วยนะครับ อ่ะเริ่มจากข้างๆก่อนเลยก็แล้วกันก็คือร้านนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นร้าน Carpenter ก็คือจะเป็นร้านที่จะขายเรื่องเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สามารถทำการอัปเกรดตัวร้านอาหารของเรากันได้นะครับ ก็จะมีการบอกเวลาเปิดปิดนะว่าอ่ะเปิดตอน เก้านาฬิกาแล้วก็จะปิดตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาประมาณนี้ ซึ่งเวลาเปิดปิดเนี่ยมันจะเหมือนกันในทุกร้านกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับข้างล่างก็คือจะเป็นส่วนของวันปิดนะครับ แต่เช่นอ่าร้านนี้เนี่ยก็คือจะปิดในวันอูมามิก็คือวันอร่อยนั่นเองนะครับ ก็คือในช่องตรงกลางเนี่ยก็คือจะวันที่ร้านนี้ก็จะหยุดไปนั่นเองนะครับอันนี้คือร้านแรกนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นร้านนี้กันบ้าง ก็คือจะเป็นร้าน Bubble Tea Shop หรือก็คือร้านชานมไข่มุกนั่นเองนะครับ เวลาเปิดปิดเหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับร้านร้านนี้จะมีเวลาปิดที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ร้านเนี่ยเอาตามตรงนะ มันเปิดทุกวันกันเลยนะครับ เป็นร้านค้าเพียงอันเดียวในเกมตอนนี้ที่มันจะเปิดในทุกๆวัน แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับคนที่มาให้บริการเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นวันนี้เป็นวันที่สองคนนี้ก็จะมาทำหน้าที่แบบว่าเราจะสามารถทำการซื้อทำการอัปเกรดเรื่องเกี่ยวกับตัวชานมไข่มุกของเรากันได้ ซึ่งก็จะมีสองคนก็คือจะเป็นอ่าอะไรนะ จะเป็นไนชากับเป็นเซซุนนะครับ ซึ่งสองคนนี้เป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นไนชานะครับ จะหยุดในวันหวาน ส่วนเซซุนจะหยุดในวันเปรี้ยวนะครับ เป็นร้านที่มีเวลาปิดที่แบบแตกต่างกัน แต่ว่าร้านเนี่ยยังไงก็คือจะเปิดในทุกๆวันกันแน่นอนนะครับ อ่ะแล้วก็ถัดมาด้านซ้ายตรงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวร้าน Brewery ซึ่งร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านที่จะสามารถทำการอัปเกรดใส่เรื่องกับอเมนพิเศษให้กับตัวอุปกรณ์ของเรากันได้ ก็จะหยุดในวัน bitter เป็นวันขมนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือจะเป็นร้านที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ ก็คือจะเป็นร้านอ่า smithy หรือก็คือเป็นร้านที่ทำการซื้อตัวอาวุธ แล้วก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ของเรากันได้ด้วยนะครับ ก็จะหยุดในวัน salty ก็คือวันเค็ม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเค็มพอดีก็จะเห็นว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็จะไม่อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นเรื่องกับตัวระบบวันกับการปิดร้านที่แตกต่างกันไปในตามแต่ละร้าน แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็คือจะเป็น สอง ร้านตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในร้านค้าเหมือนกันนะ ก็คือเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นคาราวาน เป็นร้านค้าที่จะมีมา สอง ร้านในทุกๆวันนะครับ แต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าอย่างเช่นวันเนี่ยก็คือจะเป็นวันเค็มใช่ไหมครับ ถ้าวันเค็มเนี่ยเราเจอกับร้านแพนด้าที่เป็นอ่าร้าน trader อีกร้านหนึ่งก็คือจะเป็นตัวร้าน Special Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่จะมีการขายพวกอาวุธบ้าง หรือไม่ก็จะมีการขาย Furniture of the Day ประมาณนี้นะครับ แต่ราคาแบบค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้จะเป็น สอง ร้านที่จะมา สอง วันก็คือจะเป็นวันเค็มกับวันเปรี้ยวนะครับ สอง วันนี้ร้านค้าตรงคาราวานจะเหมือนกันนะ ส่วนวันอื่นล่ะ วัน sweet วันหวาน วันอูมามิ วันอร่อย วันกับวัน bitter วันขมเนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวร้านเสื้อผ้าที่สามารถอัปเก็บอ่าเรื่องเกี่ยวกับช่องเก็บของกันได้ แล้วก็อีกร้านหนึ่งเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปในตามแต่ละวันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เป็นร้านที่เอ่อมันจะเป็นร้านขายพรมบ้าง มีร้านขายรูปภาพกันบ้าง ก็จะมีการสลับเปลี่ยนไปตามแต่ละวันนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าถึงคลิปที่มีการพูดถึงร้านพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่ามันจะเป็นสองคาราวานสองร้านที่จะมีการเปลี่ยนไปในตามแต่ละวันนั่นเองนะครับ อ่ะนี่คือข้อมูลที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับระบบวันของเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้แบบวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรสชาติทั้งห้ารสชาติที่สลับเปลี่ยนกันไป ก็เริ่มจากวันหวานวันเปรี้ยวอร่อยเค็มแล้วก็ขมนั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถทำการเช็คมาได้จากการที่ดูโลโดโลก็ด้านขวาตรงนี้ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับปฏิทินที่กระจายอยู่ทั่วเมือง มีข้อมูลของตัวร้านค้าที่เราก็สามารถทำการเช็คเรื่องเกี่ยวกับวันเวลาเปิดปิดกันได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่คือข้อมูลที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปกันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน